ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะครับก็ขณะนี้อยู่เส้นนี้อยู่นะ FC นี่ครับมาจากนะฮะ ปัตตานีนะขณะนี้ยืนขับรถอยู่นี้เนี่ยผมจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาดีนะ FC นี่ ขัด นี่ตรงนี้อยู่นะ FC รถจอดอยู่ไฟแดงนะนี่ตรงนี้ก็เป็นโรงพยาบาลนะนี่โรงพยาบาล ตรงนี้โรงพยาบาลนะ ผมจะขอไปทาง ไหนดีเอ่ย ลองดูนะฮะเลี้ยวขวานี่ไฟเขียวแล้วนะ FC ผมขอเลี้ยวทางนี้แล้วกันนะ มันสั้นนิดเดียวนะแต่ว่านะ FC มันไม่ยากอย่างที่คิดนะบอกยาก ศึกษาด้วย Google Map นะ อ้าวไปไหนแล้วอ้าว พอดีใช้หัวเว่ยนะสัญญาณ GPS มันไม่ค่อยจะเถียรเท่าไหร่นะ มันใช้มานานแล้วเดี๋ยวมาทางนี้นะ FC อย่าปิดหน้าจอก่อนเอาอย่าง ยังไม่ได้ใช้งานอะไรนะ กำลังใช้วิ่งไปเรื่อยๆนะ ก็เห็นว่าในเมืองเขา เจ๋งนะฮะ ขณะนี้ผมอยู่ที่ถนนเส้นสีโดรถนะฮะ FC โห หายไปไหนแล้ว เอาไปข้างหน้าแล้วนะ จัดไปเลยนะฮะ นี่ กำลังเดินทางนะฮะ FC จะไปไหนนะ ปวดเยี่ยวจังนะ FC อยากเข้าห้องน้ำละข้างหน้าจะมีปั๊มปตท.หรือเปล่านี่ เป็นถนน <coughs> สีโดรถนะ <coughs> ก็ทางนี้ไปสามารถไปทาง เบตงได้ด้วยเหมือนกันนะฮะ FC <coughs> ก็จะเรียกอัปเดตโดยการถ่ายกล้องนะวันนี้ก็ลงบันทึก ใช้ Google Map ดูนะครับในการเดินทาง ไปไหนละ อ๋อ นี่ ไฟแดงนะ FC ไฟแดง60 60 65 64นะฮะ ด้านข้างเราก็มีคลองนะ FC นี่คลอง นี่ผังเมืองเขานะสวยงามจริงนะ FC นี่เราสามารถเลี้ยวทางนี้ได้เลยนะเปิดท้ายนะท้ายพลุบาโกนะฮะ สามารถเลี้ยวไปได้เลยนะ แล้วก็ตรงไปนะจะมีวงเวียน นี่ฮะวงเวียนเทศบาลนะ จัดสวยงามจริงจริงนะฮะแล้วก็ แฟลตยะลานะไปทางนี้นะไปทาง นี่แฟลตยะลาอยู่ตรงประมาณนี้นะฮะ ทางไปมัสยิดกลางนะอันนี้หน้าหอนะ FC ก็เลยมัสยิดกลางไปนะแฟลตยะลาก็อยู่ สะพานข้ามเดินนะ ก็อยู่ตรงนี้เลยแฟลตยะลานะฮะ ร้านแฟลตยะลาอยู่ตรงนี้นะ FC เพราะมีสะพานข้ามนะ FC อยู่เลยมัสยิดกลางมานะสามารถไปซื้อ ของได้ด้วยนะ FC ปักหมุดไปแล้วนะฮะ จะมีร้านขายมอเตอร์ไซค์นะอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์ โอเค ไปเรื่อยๆนะฮะ อยู่ฝั่งโน้นหรือเปล่า อ๋อ เนี่ยร้านอยู่ตรงนี้ฮะจอดอยู่ นี่ฮะแฟลตยะลานะ FC ไปซื้ออุปกรณ์ได้เลยนะเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์วินมอเตอร์ไซค์ต่างๆพวก JRP เจริญผลนะครับ พวก ที่ TRC นะอุปกรณ์เกี่ยวพวกอาร์มพวกล้อพวกอะไรต่างๆนะฮะเยอะแยะเลย อ่ะถึงไหนละ เอาละผมขอแวะเข้าห้องน้ำก่อนนะ FC ถึงแล้วนะ ปั๊มปตท.เรา นี่ มันมองเห็นปั๊มหรือเปล่านะ นี่ฮะปั๊มอยู่ข้างหน้านะถึงแล้ว ผมถึงแล้วอ้าวดูดิไปไหนนะพี่ โอเค นี่ครับถึงปั๊มแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ โอ้พาผมรอดมากเลย อ้าวเดี๋ยวไปดูนะครับนี่ปั๊มมาถึงแล้วนะ FC มีอเมซอนด้วยนะหาคนเลี้ยงหน่อยนะ นี่ เป็นไงครับใช้ Google Map ในการเดินทางครับใน ผ่านใน เมืองยะลานะขอบคุณนะครับที่ติดตาม FC ทุกคน